ถ้าพี่กังวลกับการทำ TikTok ถ้ากังวลว่าจะกลับมาอยู่บ้านแล้วจะสร้างตัวตนให้มีคนรู้จัก แล้วต้องหล่อ ต้องสวย ต้องดี ต้องเด่น เอาอะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่จำเป็นที่สุดครับ เป็นตัวเราในแบบเรา เป็นตัวเราในแบบเรา เป็นแบบไหนทำแบบนั้น แนะนำคนอื่นไปให้เขารู้จักเราให้ได้ก็พอแล้ว ก็พอแล้ว แต่ทีนี้ก็จะต้องสร้างประโยชน์อะ บางคนก็ชอบบันเทิงสนุกสนาน บางคนก็ชอบสาระความรู้ พี่ต้องทำในสิ่งที่พี่มี เอาให้คนอื่นได้รู้ได้ฟัง ถ้าพี่หุงข้าวเป็น พี่ก็อาจจะมาทำคลิปก็ได้ พี่ปอกผลไม้เป็น ทำกับข้าวเก่ง ทำอะไรได้ พี่ทำสิ่งนั้นแหละแนะนำคนอื่นไป ไม่ต้องกังวลหรอกว่า ต้องหล่อ ต้องสวย ต้องเด่น ต้องอะไรสักอย่างหนึ่ง ค่อยมาเป็นดาราหน้ากล้อง ยุคนี้เขาไม่ดู เขาไม่วอรี่ขนาดนั้นแล้ว แต่เขาสนใจว่าดูคลิปพี่ได้ประโยชน์อะไร ถ้าไม่ออกมาทำคลิป ผมจะบอกนะนี่ นี่ อยู่ไกลนะครับ อยู่ไกลกับตัวอำเภอ อยู่ไกลจากตัวจังหวัดมากๆ แล้วถามว่ามีงานรองรับไหม มีอาชีพรองไหม อาจจะมีแต่น้อย แต่ฉะนั้นแล้วที่ทำได้ก็คือทำอาชีพให้ตัวเอง ปัจจุบันทำกล้วยฉาบ แล้วก็ทำช่องเพื่อให้คนรู้จักว่าผมมาทำกล้วยฉาบขาย ทำให้คนส่วนใหญ่สั่งซื้อสินค้าได้โดยที่เขาไม่ต้องเดินทาง หรือไม่ต้องเอาของนะจากเราอะถือไปให้เขาโดยตรง เพราะว่า TikTok เขามีระบบการจัดการส่งสินค้ากล้วยฉาบผมจากที่ตรงนี้ที่ผมยืนเนี่ย ผมก็สามารถที่จะเรียกให้เขามารับ หรือถ้าวันไหนเราสะดวกเราจะวิ่งเอาไปส่งที่ข้างที่บริษัทของเขา เขาก็จะส่งต่อเป็นทอดๆให้ลูกค้าเองไม่ต้องไปถึง โอ้ยเราอ่ะมันอยู่ไกลมันทำอะไรไม่ได้ มันทำอะไรไม่สะดวกจริง ทำสะดวกก็คือเลื่อนมือมาดูคลิปคนอื่นได้ เลื่อนมือไปดูไลฟ์สดคนอื่นได้ ก็ต้องทำช่องตัวเองได้ ใครอยากทำช่องให้ดังให้ปัง ลงมือทำตั้งแต่วันนี้เอาหน้าตัวเองออกมาเลยนี่ หน้าหล่อๆแบบเนี้ย ใครจะไม่ดูจริงไหม ใครไม่ดูก็ช่างเนาะ แต่ผมจะทำต่อและผมก็จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนที่บอกว่าไม่หล่อไม่สวย หน้าตาไม่ดีทำ TikTok ไม่ดัง ไม่อยากจะทำอาย ถ้าวันนี้เราต้องอายเพราะสิ่งที่เราทำถูกต้อง วันหน้าเราจะทำอย่างไร ถ้าหารายได้ไม่ได้จริงไหมครับ อายไม่พูดไม่กล้าออกกล้องอาย แต่ถ้ารายได้ไม่มีไปยืมคนอื่นมันจะน่าอาย